สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงพระธรรม1ซามูเอลบทที่ 20 ข้อ 42 ค่ะ โยนาธานจึงกล่าวกับดาวิดว่า ขอจงไปเป็นสุขเถิด เพราะเราทั้งสองได้ปฏิญาณไว้แล้วในพระนามแห่งพระเจ้าว่า พระเจ้าจะทรงเป็นพยานระหว่างฉันและเธอ และระหว่างพงศ์พันธุ์ของฉันกับพงศ์พันธุ์ของเธอสืบไปเป็นนิจ ดาวิดก็ลุกขึ้นจากไป และโยนาธานก็เข้าไปในเมือง พระคัมภีร์ข้อนี้คือคำสัญญาระหว่างดาวิดและโยนาธานที่จะเป็นอีกหนึ่งคุณลักษณะเกี่ยวกับดาวิดที่เราสมควรที่จะเรียนรู้ต่อไป นักศาสนศาสตร์หลาย ๆ ท่านจัดคู่ดาวิดและโยนาธานเป็นคู่พี่น้องฝ่ายจิตวิญญาณที่ต่างฝ่ายต่างดูแลกันและกันตามวาระ ช่วงต้นโยนาธานอยู่ในฐานะเจ้าชายที่มีสิทธิสืบทอดบัลลังก์บิดาของตน สถานะของโยนาธานจึงดูว่ามีกำลังและฐานที่มั่นคงกว่าดาวิดที่เป็นเพียงคนรับใช้ดีดพิณและออกรบในราชวัง เมื่อซาอูลจะประหารดาวิด โยนาธานก็ออกอุบายช่วยเหลือดาวิดจนพ้นภัยด้วยการรักษาสัญญาที่ให้กันไว้นี้ และเมื่อคราวที่ดาวิดได้เป็นกษัตริย์มีอำนาจแล้ว ดาวิดก็รักษาสัญญานี้ที่ให้แก่โยนาธานด้วยการดูแลเลี้ยงดูโอรสของโยนาธานเป็นอย่างดี คู่ดาวิดและโยนาธานจึงเป็นคู่พี่น้องฝ่ายจิตวิญญาณที่มักถูกนำมากล่าวถึงในเชิงความรักที่จริงใจต่อกันตามสัญญาที่ให้ไว้โดยมีองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพยาน เราเรียนรู้ความยำเกรงพระเจ้า การรักษาสัญญาของดาวิดได้จากพระคัมภีร์ที่ยกมานี้ และเชื่อว่าเราหลายคนจะมีลักษณะแห่งการรักษาสัญญาด้วยความยำเกรงพระเจ้าเช่นดาวิดเสมอ ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน